ยืนเศร้าๆกลางฝน เฮ้ย มีร้านเติม Robux สุดคุ้มกันบ้างไหมนะ
มีดิ ร้าน XD Shop มีบริการเติม Robux สุดคุ้ม rate 5-8 มีเติมแบบกลุ่ม และแบบ ID Pass ด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย
เรื่องผีให้น้องๆฟังอีกแล้ว แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจากช่อง ดิสกูเอ็กนะครับ หรือเรียกชื่อว่าคุณดีเจนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณดีเจมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันครับ
สวัสดีครับ สิ่งแปลกๆกับแปดชั้นครับ
เริ่มเล่าเลยครับ
วันนั้นเป็นวันที่ผมกำลังจะไปสอบโอเน็ตครับ
ครับผม
แล้วเพื่อนก็ลืมปากกากันไว้บนห้องทั้งที่ไม่ควรจะลืมครับแล้ววันนั้นเป็นวันเสาร์
ครับ
โรงเรียนก็เลยไม่เปิดครับ
ครับ
จนยามเขามาเปิดประตูให้นะครับเสร็จแล้วมันก็พยายามเดินขึ้นไปบนชั้นเรียนกัน
ครับ
ปกติจะมีแม่บ้านคอยทำความสะอาดให้แต่นี่มันเพิ่งตี 4ไงครับทุกคน
อ๋อ คือโรงเรียนเพิ่งเปิด
ไม่เปิดครับวันนั้นคือแม่บ้านจะไม่ทำความสะอาดเลยเขาจะทำความสะอาดอีกทีใช่ครับคือปิด
อ๋อคือปิด อืม
แล้วคือ มันไม่น่ามีใครอยู่ข้างบนไงครับ
ครับผม
ชั้นสองจะเป็นหอประชุมแล้วเคยเป็นห้องไทยไงครับห้องดนตรีไทย
ครับ อือฮึ
และคือ มีคนบอกได้ยินเสียงระนาด มันพูดว่าได้ยินเสียงระนาดมันก็กูวิ่งขึ้นไปชั้นสามกันเสร็จแล้ว
อันนี้อำกันเล่นเหรอครับ หรือว่าได้ยินกันจริง
อันนี้ผมไม่รู้ครับเพราะว่า ตัวผมอะอยู่ชั้นห้าแล้วตอนนั้นอะ
ๆ โอเคครับ
ชั้นห้าเป็นห้องคอมเสร็จแล้วก็พยายามเดินไป ขึ้นแบบไฟไม่เปิดเลยนะครับโทรศัพท์ก็ห้ามเอาไป
ครับ อืม ขึ้นไปแบบมืดๆตอนตี 4นี่นะ
ใช่ครับบางคนมันก็พยายามเปิดไฟมันก็บอกไฟมันเปิดไม่ติด
ครับ
บางคนมันก็เอาไฟฉายมาแบบว่าเอ้ยเอามาทำไมอะเหมือนรู้เหตุการณ์เสร็จแล้วพอขึ้นถึงชั้นหกตอนนั้นคือตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าชั้นหกเป็นชั้นอะไรน่าจะเป็นประมาณห้องวิทย์มั้งครับ
ครับ
เสร็จแล้วอ่ะได้ยินเสียงขวดแก้วตก ก็นึกว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อยู่ดีๆอ่ะมันก็ ขึ้นไปชั้นเจ็ดปุ๊บ คือปกติเรียนอยู่ชั้นหกก็โอเคแล้วแต่นี่เรียนขึ้นไปชั้นแปดแล้วไงครับ
ครับ
มีแก้วน้ำแดงวางอยู่ที่ระเบียง
ระเบียงชั้น
ชั้นแปดครับ
อ๋อ
ซึ่งปกติวันศุกร์คือห้องไม่มีใครขึ้นมา แล้วคือขึ้นไปหยิบปากกากันนะครับลงมาปุ๊บ มันก็บอกมีคนได้ยินเสียงระนาดอีกแล้ว
เขาไหว้เจ้าที่หรือเปล่า
โรงเรียนจีนนะครับคุณ
โอ้นั่นสิเนาะ เอ้า แต่ก็มันน่าจะมีเจ้าที่ไม่ใช่เหรอ เพราะว่า
ใช่ครับที่พีคกว่านั้นก็คือตอนหยิบปากกามาแล้วครับ คนมันลงมาไม่ครบครับ
ไปกันกี่คนครับ
นับไม่ได้ครับเพราะว่าบางคนมันก็ขึ้นไปหยิบของกันบ้างเสร็จแล้วก็หายไปบางคน
อืม
เหมือนมันจะไปเข้าห้องน้ำกันนะครับเสร็จแล้วยามมาล็อกประตูแล้วก็ลืมทิ้งไว้
โดนขังอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับโดนขังประมาณ30 นาทีได้ครับแล้วตอนนั้นคือคนเขาก็ไปรออยู่โรงอาหารหมดแล้ว
ครับ
แล้วมันก็บอกมันกลัวมากมันได้ยินเสียงระนาดแล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็ร้องไห้เลยครับ
อืม
ครับมีแค่นี้แหละครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงตอนตี 4ของวันเสาร์ใช่ไหม ที่ไปเอาปากกาแล้วก็ตีนเสียงระนาดแต่คุณไม่ใช่คนได้ยินเองโดยตรงเนาะ
มัน อืมใครจะไปกล้าได้ยินเองอะครับ
เอาอาจจะแบบ เต็งตุเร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 งตะเลงเต็งเต็งอ้าว
ไม่ปกติผมตีฆ้องไง
อ๋อแต่ผมตีฉิงฉิงจับทีจับทีจับทีจับ
จัดไปครับ
โอเคโอเคงั้นมาฟังเรื่องเล่าของผมต่อละกันเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมเจอโดยตรงนะครับอันนี้เรื่องมาจากของคุณแบมนะครับผมก็ขอบคุณแหล่งข้อมูลด้วยนะครับ ชื่อ เรื่องว่านางรำในงานโรงเรียนดีกว่านะครับ คุณแบมเล่าว่าสมัยตอนคุณแบมเรียนอยู่ตอนม.3 นะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธร แบมอยู่ชมรมนาฏศิลป์นะครับช่วงนั้นกำลังจัดกิจกรรมสู่เหย้าก็คือการแสดงรำนะครับแบมเองก็เป็นหนึ่งในนางรำนะครับผมก่อนจะถึงวันงาน2วันต้องซ้อมจนดึกทุกวันเลยต้องนอนที่โรงเรียนครับ นอนกัน8คนมีรุ่นพี่ม.ปลาย5คน คืนแรกพอซ้อมเสร็จก็เข้าไปนอนกันแบบปกติไม่มีอะไรนะครับแต่พอคืนที่2ซ้อมรำเสร็จประมาณเที่ยงคืนพอดีทุกคนทำธุระส่วนตัวกัน กว่าจะได้เข้านอนก็ประมาณตี 1ขณะที่ทุกคนนอนกันหมดแล้วรวมถึงแบมเองด้วยนะครับอยู่ๆแบมก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนคนพยายามจะเปิดประตูทีแรกก็คิดว่าคงจะเป็นคุณครูเลยไม่ได้ลุกขึ้นมาดูครับผม พอคุณแบมได้หลับไปไม่นานมากประมาณตี 3กว่า คุณแบมก็ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเพื่อนที่นอนข้างๆร้องไห้ร้องแบบ ว่าฮือๆร้องแบบสะเอื้อนนะครับเลยไม่ได้หันไปถามนะครับว่าเป็นอะไรเพราะคิดว่าคงทะเลาะกับแฟนเลยไม่อยากยุ่งดีกว่าตอนนั้น แบมนอนหันหลังให้เพื่อนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนขยับเข้ามาเบียดและร้องไห้ฮือๆอยู่ข้างๆแต่แบมก็ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับอันตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
อันนี้คืออยู่ที่ห้องนอนของโรงเรียนครับผม
เดี๋ยวนะอยู่ที่ห้องนอนก็ไม่ได้นอนแยกชายหญิงเหรอครับเนี่ย
อันนี้คือผู้หญิงล้วนครับของนาฏศิลป์เนาะ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเรื่องเล่ามาจากของคุณแบมนะไม่ใช่ผม
อ๋อโอเคครับ
พอคุณแบมตื่นเช้ามานะครับเป็นวันที่ต้องแสดงแต่การแสดงจะมีตอนกลางคืนครับผม พอตอนบ่ายก็เริ่มแต่งตัวแต่งหน้าแบบการปกติแล้วเลยถามเพื่อนคนเมื่อคืนว่าเมื่อคืนเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้แล้วไม่กลัวพวกพี่ว่าเหรอเพื่อนแบมทำหน้างงๆแล้วบอกว่าเมื่อคืนเราหลับสนิทตั้งแต่ตี 1แล้วนะไม่ได้ตื่นมาเลยแกฝันหรือเปล่าแบมได้ยินอย่างนั้นถึงกับพูดไม่ออกเลยในวัน นั้นก็นึกถึงแต่เรื่องที่ได้ยิน นะครับแล้วก็ไปถามรุ่นพี่จากชมรมว่าเวลามาซ้อมดึกๆก็มักจะได้กลิ่นธูปทั้งไม่มีคนจุดหรือก็เคยได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนกันแต่เมื่อคืนแบมได้ยินเสียงร้องไห้ได้ชัดมากใกล้มากและรู้สึกสัมผัสที่หลังเต็มๆเลยอีกด้วยครับผมพอถึงเวลาแสดงแบมกับรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่เจนที่ไม่มีนุ่นโบมานะโอเค จะต้องรำเปิดก่อน คุณแบมรำเพลงลากไทยอยู่บนเวทีกันเพียง2คนพอใกล้จะจบเพลงแบมก็เห็นพี่เจนดูท่าทางแปลกๆคือรำแข็งๆหน้านิ่งไม่ยิ้มแต่สีหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แบมเห็นพี่เจนดูท่าทางแปลกๆคือรำแข็งๆหน้านิ่งไม่ยิ้มแต่สิ่งหนึ่งที่แบมเห็นแล้วต้องขนลุกคือดวงตาของพี่เจนเหลือกขึ้นจนเกือบไม่เห็นตาดำครับแบมตกใจมากจากนั้นก็รำต่อไปโดยไม่กล้ามองหน้าพี่เจนอีกเลยจนจบเพลงพองานเสร็จพี่ต้อมแฟนพี่เจนซึ่งเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ก็เดินมาถามว่าเจนโกรธอะไรต้อมหรือเปล่าทำไมตอนรำถึงหน้าบึ้งอย่างนั้นพี่เจนก็ทำหน้างงแล้วบอกว่าเปล่านี่ตอนรำเจนยิ้มอีก อยู่แล้วนะ หลังจบการแสดงครูก็เดินมาแล้วถามพี่เจนว่าใครเอาชุดนี้ให้เธอใส่คือชุดที่พี่เจนใส่นะครับเป็นชุดที่มีสีต่างกับของพวกแบมนิดหน่อยค่ะพี่เจนก็บอกว่าพอดีชุดของหนูขาด ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพอดีไปเจอชุดนี้ในตู้เลยต้องรีบเอามาใส่ก่อนจนวันรุ่งขึ้นพี่ต้อมเอาวิดีโอการแสดงมาเปิดที่ห้องนาฏศิลป์ทุกคนก็มานั่งดูพร้อมกันพอถึงเพลงรากไทยช่วงใกล้ๆจะจบเพลงทุกคนก็ต้องช็อกเพราะภาพที่เห็นคือมีเงาดำๆลำทับร่างพี่เจนอยู่ นะครับพี่เจนเห็นภาพตัวเองในวิดีโอก็ร้องไห้เลยครับและบอกว่าจริงๆตอนนั้นรำอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนวูบๆแล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็ลงมาจากเวทีแล้วทุกคนได้ฟังกันมองหน้ากันไม่มีใครพูดอะไรเลยครับแล้วตอนเย็นวันนั้นแบมกับเพื่อนก็ไปเล่าให้ครูนาฏศิลป์ฟังและถามครูว่าเกิดอะไรขึ้นครูเลยพาออกจาก นอกโรงเรียนแล้วเล่าว่า6ปีก่อนมีนักเรียนในชมรมถูกรถชนเสียชีวิตแล้วชุดที่พี่เจนใส่เมื่อวานคือชุดที่พี่คนนั้นจะแสดงในงานคืนสู่เหย้าเหมือนกันและ3ปีจากนั้นก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันกับเมื่อวานเกิดขึ้น คือมีนางรำใส่ชุดนั้นขึ้นแสดงแล้ว เกิดสลบล้มลงกลางเวทีเฉยๆเลยพอฟื้นตัวขึ้นมาดูหวาดกลัวมีอาการแปลกๆอยู่เป็นอาทิตย์ครูเลยต้องเก็บชุดนั้นไว้ในตู้แบมกับเพื่อนฟังแล้วขนลุกเลยครับ และหลังจากวันนั้นพี่เจนก็ไม่มาโรงเรียนตั้งแต่2อาทิตย์ จนปัจจุบันครูได้นำชุดไปทำพิธีและเก็บไว้ที่วัดแทนแล้วครับผม เป็นเรื่องเล่าของรุ่นพี่ผีนางรำ น้องๆชอบบ้างไหม และ คุณดีเจรู้สึกอย่างไรครับ
<laughs> ผมรับไม่ไหวอะ
น่ากลัวเหรอ
ผมกลัวตั้งแต่ตอนตาเปลี่ยนไปแล้วครับ
แล้วน้องๆคิดว่ายังไงครับว่าน่ากลัวบ้างไหมหรือ ชอบบ้างไหมเนาะถ้าชอบอยากให้พี่มาเล่ากับคุณดีเจอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้นะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Bisuko
มิสโกะครับ
X ของคุณดีเจด้วยนะครับและวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แป๊บนึงนะครับยังไม่ไปครับเซฟไว้ก่อนครับ
ครับ ว่า
รอบหน้าถ้าจะพาผมมาพาเล่าเรื่องยูนิคอร์นอะไรอย่างนี้ยังจะดีกว่านะครับ
โอเคเรื่องผีต่อไปเนาะโอเคน้องๆชอบโอเคพี่รู้โอเคบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย